ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ ข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลย
วันนี้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูด ละเอียดนักในแต่ว่าอยู่ในเอกสารเนี่ยนะคะ
ในเอกสารมี
ก็จะมีระยะแรก เป็นเรื่องของการควบคุมและเยียวยา นะคะก็จะมีเรื่องของมาตรการด้านสาธารณสุขมาตรการด้านการเงินและการคลังระยะเปลี่ยนผ่านก็คือเพื่อฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจ ตรงนี้ก็จะมีบางส่วนที่ท่านรองไตรสุรีได้ แถลงไปมีการช่วยเหลือด้านแรงงานการยกระดับกำลังการผลิตการค้าการลงทุน การลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพชุมชนและ เอส เอ็ม อี แล้วก็การกระตุ้นอุปสงค์ ภายในประเทศรวมถึงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ระยะต่อไปก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงและยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจ คือทางสภาพัฒน์ แล้วก็คณะกรรมการกลั่นกรองอะค่ะเขาก็พิจารณาแยกออกเป็นสามระยะนะคะรายละเอียดของโครงการในแต่ละระยะก็เดี๋ยวเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนศึกษาได้ในรายละเอียด
ห้าโครงการ
ห้า ห้าโครงการ
ห้าโครงการ
น่าจะเป็นระยะที่สอง บางส่วนจะเป็นเรื่องของ การ
ระยะแรก
ในเอกสารระบุระยะแรกนะคะ
คือในนี้ในนี้เนี่ยเขียนว่าเป็นเป็นรอบที่หนึ่งอะค่ะ
รอบที่หนึ่ง
เป็นรอบเป็นคำว่ารอบ
คือถ้า รอบที่หนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
คือในในเล่มนี้ทั้งหมดก็เป็นรอบที่หนึ่ง แต่ในรอบที่หนึ่งเนี่ยมีสามระยะ
คือเรามีการพิจารณาในหลักการ เก้าหมื่น กว่าล้านเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทุกโครงการอยู่ในเล่มนี้ แต่ว่าที่มาขออนุมัติที่เป็นตัวเงินเพื่อที่จะไปดำเนินการได้เลยเนี่ยวันนี้มีเพียงแค่ห้าโครงการ ส่วนโครงการอื่นๆที่อยู่ในเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวจะนำเข้าสู่ครม.อีกครั้งหนึ่ง
คอมออีกทีหนึ่ง
ทางคณะกรรมการกลั่นกรอง
คือไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็การใช้เงินกู้ให้เกิดความคุ้มค่าแล้วก็โปร่งใสเนี่ยมันมีกลไกที่ทาง
รอบที่หนึ่งมีสามแผนงานหลัก จะจะ จะอ่า
รัฐบาลเนี่ยได้กำหนดขึ้นอยู่ แล้วก็ท่านนายกก็ได้ย้ำทุกครั้งไปว่าการใช้โครงการเงินกู้ตรงนี้เนี่ยต้องตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชน
ตรงนี้พูดไปหมดแล้วใช่ไหม
แล้วก็นำไปสู่การพัฒนา
ค่ะพูดไปแล้ว
แล้วทั้งหมด
อย่าง
สามแผนงานค่ะ
จะเป็นการจ้างงานสี่แสนกว่า
ยั่งยืนทีนี้ถ้าถามว่าพิจารณาทันไหมเนี่ยมันต้องทันแน่นอน
คน
เพราะมีคณะกรรมการกลั่นกรองที่ทำอยู่
เพราะว่าอันเนี้ย ความเข้มแข็งของเรื่องสามสามแผนงานเมื่อกี้
แล้วก็วันนี้ก็เวลาที่นำเรื่องเข้ามาเสนอในครม.เนี่ย
อันเดียวกัน
ก็จะพิจารณา
แล้วก็จ้างงานสี่แสนหนึ่งหมื่น
ในประเด็นหลักๆ
ค่ะ
เช่นวัตถุประสงค์ตัวชี้วัด แล้วก็ ซึ่งความสอดคล้องของตามหลักใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีการพิจารณากันมาหลายรอบแล้วอะค่ะ ก็ขออย่าได้เป็นกังวลในเรื่องนี้ เพราะว่าถือเป็นวาระที่รัฐบาลก็อยากจะขับเคลื่อนการใช้เงินกู้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆค่ะ
เขาพูดอย่างนั้น
ก็เป็นอยู่ที่แล้วแต่ทางคณะกรรมการกลั่นกรองจะเสนอเข้ามานะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าในในภาพภาพหลักเนี่ยที่ตั้งเป้าไว้ก็คือกรกฎานี้เนี่ยเงินจะต้องลงสู่พื้นที่ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยก็จะเอาเข้ามาค่ะ ยังยังไม่ได้พูดในเรื่องนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมอื่นไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รวม
รวมสิพี่กวางยังถามเลยว่า
เอออันนี้ไม่รู้
ทำไมมันกลับเข้ามา
น่าจะรวม น่าจะรวมแล้วค่ะ ค่ะ คือคือ เก้าหมื่นกว่าล้านเนี่ย ในรอบที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มีสามแผนงานหลัก ถ้าตามเอกสารเนี่ยนะคะ แผนงานที่หนึ่งก็คือสร้างความเข้มแข็งแก่เศรษฐกิจฐานราก เกือบเกือบ ห้าหมื่น ล้าน คือ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท แผนงานที่สอง สร้างความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนเพื่อกระจายความเจริญไปสู่ส่วนภูมิภาค ตรงนี้ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบจุดห้าเจ็ด ล้านบาท แผนงานสุดท้ายกระตุ้นการอุปโภคบริโภคและการท่องเที่ยวในประเทศนะคะ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ค่ะ ที่ถาม ที่พี่อ้อถามนะคะค่ะ ค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดอยู่ในนี้นะคะ เบื้องต้นเป็นกรอบ
อืมรวมไปแล้วใช่
ค่ะ ถ้า ถ้าไม่เพียงพออย่างไรแจ้งได้นะคะ จะ จะไปขอมาให้เพิ่ม
มีคิว อาร์ code
อ๋อแล้วก็สแกนอ่าน คิว อาร์ code ได้นะคะ ถ้าไม่อยากพกเป็นเล่ม แต่ถ้าใครชอบแบบเป็นเล่มบอกมาเดี๋ยวหาเพิ่มเติมให้นะคะ มีคำถามเพิ่ม
ค่ะ
คู่ชีวิต
เดี๋ยวนะคะเอ่อในเรื่องของอย่างเช่นบำเหน็จบำนาญก็ต้องไปพิจารณาเรื่องพรบบำเหน็จบำนาญต่อไป แล้วก็เรื่องของการอุ้มบุญอะไรอย่างเงี้ยคือมันยังไม่ได้เท่าซะทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่คณะรัฐมนตรีย้ำก็คือว่าให้ไปศึกษาผลการใช้ พรบฉบับนี้เมื่อมันมีการบังคับใช้แล้วว่ามันเกิดอะไรบ้างแล้วต้องมีการปรับปรุงอะไรบ้าง เพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยเราต้องการให้เกิดความเท่าเทียมกันสำหรับกลุ่มคนตรงนี้ด้วยอะค่ะ ทีนี้การผ่านเสนอร่างพรบคู่ชีวิตเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นในการปลดล็อกความไม่เท่าเทียมกันอยู่แต่ว่าถามว่าความเท่าเทียมจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมีพรบอีกหลายฉบับที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้สเต็ปแรกได้ได้เข้าเข้าสู่กระบวนการก่อนค่ะ เป็นร่างค่ะ ก็ ก็ที่เหลือก็จะประสานงานเข้าสู่การพิจารณาของสภา ก็คิดว่าคงไม่นานนะคะเพราะว่าในส่วนของเอ่อทางฝ่ายท่านสสก็มีร่างของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เป็นฉบับที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ ต้องต้องไปดูแต่วันนี้นี่ยังยังอาจจะมีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้ครอบคลุมก็คงต้องไปดูต้องช่วยกันดูอะค่ะว่ามีพรบฉบับไหนที่คิดว่ามันยังไม่ เปิดล็อก ตรงนี้เราก็จะได้มาพิจารณากันต่อค่ะ มรดกด้วยค่ะ
และทรัพย์สิน
อย่างภาษีอย่างภาษีกับเรื่องของบำเหน็จบำนาญเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายตรงอื่นซึ่งต้องไป พิจารณากันอีกทีแต่ว่าอย่างเรื่องมรดกเนี่ยก็เหมือนคู่สมรสทั่วไปนะคะเรื่องรับบุตรบุญธรรมรับได้แต่ว่าอุ้มบุญยังกฎหมายยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดกว้างตรงนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่ะ ก็อยากจะ เอ่อเรียนว่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเพราะว่าเราก็มีเป้าหมายตามแผนสิทธิมนุษยชนที่จะผ่านร่างพรบคู่ชีวิตด้วยอะค่ะแล้วก็เป็นการส่งเสริมความเสมอภาคของคนไทยทุกคนวันนี้เราก็เริ่มต้นด้วยในเรื่องของ เอ่อเรื่องของเพศแล้วก็จะมีการพิจารณาในเรื่องอื่นๆตามมาอีกทีค่ะ
คู่
เอ่อ อันนี้ แถลงในหลักการนะคะแต่ว่าในเรื่องมรดกเนี่ยก็จะมีทรัพย์สินก่อนสมรสกับทรัพย์สินหลังสมรสก็จะเป็นสินทรัพย์ร่วมอันนี้จะเป็นหลักการเดียวกับการจดทะเบียนสมรสระหว่างชายหญิงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ห้าปี ห้าปี ไม่ใช่ค่ะห้าปีเก้าร้อยล้าน คือครึ่งหนึ่งแต่จริงๆทั้งหมดอ่ะพันแปดร้อยล้าน แต่ว่ารัฐบาลช่วยอ๋อครึ่งหนึ่ง ทางรัฐช่วยครึ่งหนึ่งก็คือเก้าร้อยล้าน ส่วนที่เหลือก็ให้เอกชน รับผิดชอบค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ